สตันน้อยอะไรอย่างงี้ อ้าวเฮ้ย เรียบร้อย
แล้วเตะ สองรอบแล้วลืมแบน
เอ้ย มันเป็นอะไรกันวะเนี่ย
ไม่ค่อยกวนตีนเลยมึงดูคำพูดมันดิ
เฮ้ย อะไรวะ
มันบอกว่าอุ้ยลืมแบน
อุ๊ย ลืมแบน อุ๊ย ลืมแบน เดี๋ยวกูหยิบวิโรจน์อ่ะ อุ๊ย หยิบผิด ซิปกลางได้ป่ะ ได้ดิ
เจ้าพี่อ่อนนะพี่
pjy Gamer เสนอตอน ผมเจอซิปเลนกลางที่เล่นดีที่สุดในโลก ให้เสียงภาษาไทยโดย ลำโพง
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เฮ้ย มันขึ้นบนนะ แต่ซาต้าไม่มีอันติแล้ว กูก็ไม่มีแล้วเช่นกัน
กินหมดนะ แต่เพื่อนเล่นก็ได้อยู่ ระวังมุหลาด้านขวามีอยู่
มุหลาด้านขวา ฉี่ไปไหนวะ โอเคเจอละ
ฉี่แตกเมื่อกี้รอบนึง
ฟลอเรนติโน จะดัดจะดัด <coughs> น้องวิปเป็นไงบ้างวะน้องวิป เอ้ยไม่ใช่น้องวิป น้องน้องซิป
รวยที่หายแย่งเงินแดก
ใช่เหรอ
<laughs> ก็ทิ้งกลางให้พวกมึงไงไม่รวยได้ไงอ่ะ
<laughs>
ทำไมก็ไม่ดูดเงินเลยแค่นี้อ่ะแค่รีบไม่มีตังค์
สวย เอาเฮ้ย
มันทำให้ซาต้าเดินเกมไม่ได้เว้ย
ตายซะ มุหลาจะขึ้นบนปะวะช็อตนี้
ได้ปะวะ
Where in the Speed Force are we?
มูลาดเจ็บ แต่ไม่ถึงกับตาย
<laughs> ประโยคไม่คุ้นๆว่ะ
เฮ้ย เชี่ย โอ้ซาตา ฮู้เซ็งว่ะ ทำไม ทำไมกูต้อง punish คนด้วยวะ บางทีกูก็อยาก punish creep นะเพื่อนนะ
How many fingers?
โอ้ ulti last shot ดีว่ะ โดนแย่งเพื่อน
เขายังยิงธรรมดาอยู่เลย
I gotta run. Get up to speed.
ซาต้าครึ่งหลอด
How many fingers?
โอ้ไม่ธรรมดานี่นะเจ้ามูลาด ไม่เบานี่หว่า เฮ้ย
How many fingers?
โอ้ย เจ็บสัตว์
How many fingers?
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฟอร์เรนกูไม่ได้ตายใช่ไหมเมื่อกี้ ฟอร์เรนศูนย์เลือดตายไปตอนไหนวะ
มันตายไปหนึ่งแล้วอ่ะ ไม่ใช่
Where in the Speed Force are we? Here they come. Hey, over here.
เชี่ยล่างเยอะสัตว์
สตาร์ลงไป
ระวังแอลขวานี่อย่าเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปมันไม่มีใครซ้อนมึง บนสองกลางหนึ่ง บนแย่แล้วทางนั้น
เฮ้ยเยอะมาก
I'll give it my all. Dial it up.
กูตายวะ
I gotta run.
โอ้
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ได้อยู่เว้ยสองตัว มึงหุบได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ แต่มันน่าจะเลย
นี่ไง
Hey, over here. Ah.
ระวังซ้าย
Here they come.
ไอ้เหี้ยฉี่นี่ก็มุดเก่งจังเลยสัส
วู้
What? You winded already? How many fingers?
เฮ้ยซิปออกเวทได้เหรอวะ <laughs> กูเพิ่งเห็นนะเนี่ย เออเออดี กูจะได้ไม่ต้องออก ไอ้นี่ ตัดเลือด อะไรวะ
แครี่ไม่มีตังค์
ฮะ
แครี่ไม่มีตังค์
แครี่ไม่มีตังค์
Hey, over here.
Hello, motherfucker.
เฮ้ย เฮ้ย มันจะโชว์ มันจะโชว์เทพเมื่อกี้ ไอ้แต่มันจะโชว์เทพ เฮ้ย ซิป เชี่ย
อะไรวะไม่มีอะไรวะ
กูขอโทษที่กูประมาทมึง เชี่ยซิป เชี่ยซิป มึงเท่จังวะ เชี่ยซิปมึงเท่จังวะเท่ มึงต้องเห็นเว้ยนิก ต้องมึงต้องดูด ดูดสเต็ปนี้มันมาให้ได้นะเว้ย เมื่อกี้มันอมแล้วก็มันก็ฟิกข้ามขื่อแล้วมันก็กิ้ง เย็ดเข้
อ๋อมันทำได้ตั้งแต่เออกูเห็นแล้วเดี๋ยวกูกูขี้เกียจฝึก step นี้เฮีย
เหี้ย
แต่มันมันจะออกไม่ได้ไงมันเข้าใจว่ามันจะเติมเพื่อนช้า
เออไม่รู้ว่ะเหี้ยแต่แม่งแม่งเฟี้ยวดีเมื่อกี้
ถ้าพอเล่นเป็นฟิกอะ กูเลยไม่เล่น กูเล่นสปินแล้วมันเติมไวไง
เติมไวไปเร็ว
เออแต่พอเล่นเป็นฟิกมันที่มันเติมยาก
ด้านขวาทีมเราน้อยนะ แต่กูมา สามวิถึง
เหี้ยนัวสัตว์ เหี้ยนัว
เดี๋ยวกูกลับไม่ได้อ่ะ
แกงที่บนเด็ก
กูอยากให้ skill หนึ่งกูเพิ่มสักหน่อยวะ แบบเวลาแม่งไม่พอ
เขาปรับมาให้แล้วไม่ใช่
ถ้าเพิ่มอีกสักวิหนึ่งนะเว้ยถ้าเพิ่มอีกสักวิหนึ่งนี่คือแบบมัน god สัตว์เลยนะพุ่งที่แบบนานขึ้นอ่ะแบบไม่ไม่ไม่ใช่นานขึ้นแบบกลับกลับได้นานขึ้นอ่ะแบบซินเดอเรลล่าไม่ต้องรีบกลับอะไรเงี้ย จากเที่ยงคืนเป็นตีหนึ่งอ่ะให้กูได้หายใจสักวิหนึ่ง เชี่ยเอาละกูช็อตพลิก
เหี้ยนัวสัตว์ นัว สัตว์กูบอกเลย
ได้สามทีมเราไม่ตายสักคน
เลยไปเลย
กูต้องหาเลือดแป๊บนึงกูจะได้เข้าไปล้วงได้ให้ได้ไอ้เชี่ยไม่มีเลือด อันตีกูเจ็ดวิเพื่อนได้วะ มูลาดอะมันมีแค่มูลาด
ความให้อยู่ความให้อยู่ ความให้อยู่
คีฟชุดใหม่กำลังมา
คือ
เฮ้ย
มันตีปะวะไม่มีคนตีป้อมปะวะ
งานงอกละ
ที่คลิปขวาเข้านะคลิปขวาเข้ากำลังเข้า ใช่ปะ ลอยลอย
ไอเชี่ยมันเก็บ carry เรามันเก็บ carry เรา ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ เชี่ยอะไรวะไม่รอกูเลยสิสัตว์
มันทำอะไรมันอมคีเพื่อไปตีป้อมเหรอ
วู้ฮู้เย้แค่ซิปกลางโนหนึ่ง ของประเทศไทยได้บังเกิดขึ้นแล้ว นี่เราอยู่ในยุคที่ ใครๆก็กลางได้
Tour of the universe.
ซิปกลางในตำนาน มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง pjy gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ